สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเข้าสายหัวแจ็คแลน RJ สี่สิบห้า ของสาย UTP CAT6 ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท prowork Retail จำกัด ที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ การเข้าสายหัวแจ็คแลน RJ สี่สิบห้า นะครับก็จะมีอยู่ สอง แบบครับ ก็คือแบบ A และแบบ B ส่วนแบบ B นะครับจะนิยมใช้งานในฝั่งยุโรปและในประเทศไทยครับ ซึ่งจะนิยมต่อใช้งานนะครับจากเราเตอร์ สวิตช์ ฮับ มายังคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราจะต่อสายแบบ B ครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสายแลน UTP CAT6 ครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวแจ็คแลน RJ สี่สิบห้า นะครับ ชนิดที่ใช้งานคู่กับสาย UTP CAT6 ครับ ซึ่งหัวแจ็คแลน RJ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะมาพร้อมกับซ็อกเก็ตครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปลอกหุ้มตัวผู้ Plug Boot ครับ และ wire mark นะครับ หากเพื่อนๆใช้งานครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคีมย้ำหัว RJ เครื่อง test สัญญาณ กรรไกร คัตเตอร์ และลวดหนีบกระดาษครับ การเข้าสายนะครับ เริ่มจากถ้าเพื่อนๆมี wire mark ก็ให้ใส่ wire mark ก่อนครับ แล้วตามด้วยบูทครับ ต่อไปจะใช้คีมเพื่อปอกเปลือกสายออกนะครับ โดยปอกเปลือกห่างจากปลายสายประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วครึ่งครับ ตรวจสอบดูว่าสายมีรอยบาดจากการปลอกเปลือกหรือไม่ครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะตัดแกนสายออกครับ สายจะถูกพันเกลียวเป็นคู่จำนวนสี่คู่ครับ โดยจะมีสายสีส้ม สายสีขาวส้ม สายสีเขียว สายสีขาวเขียว สายสีน้ำตาล สายสีขาวน้ำตาล สายสีน้ำเงิน และสายสีขาวน้ำเงินครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะคลี่สายออกครับ ต่อไปนะครับเราก็จะรีดสายทุกเส้นให้ตรง เพื่อง่ายต่อการเข้าสายครับ เพื่อนๆสามารถใช้เปลือกของสายในการรีดสายได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บนิ้วครับ ที่หัวแจ็ค RJ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีพินอยู่ทั้งหมด แปด พินครับ โดยเราจะให้พินด้านซ้ายสุดนะครับ คือพินที่หนึ่ง และพินที่อยู่ขวาสุดคือพินที่แปดครับ การเรียงสายนะครับ เราจะเรียงสีสายจากพินที่หนึ่งถึงพินที่แปดครับ โดยพินที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียงสายสีขาวส้มเป็นเส้นแรกครับ พินที่สองใช้สายสีส้มพินที่สามใช้สายสีขาวเขียว พินที่สี่ใช้สายสีน้ำเงิน พินที่ห้าใช้สายสีขาวน้ำเงิน พินที่หกใช้สายสีเขียว พินที่เจ็ดใช้สายสีขาวน้ำตาล และพินที่แปดใช้สายสีน้ำตาล ดังตัวอย่างที่แสดงในรูปนี้ครับ โดยเราจะเรียงสายเส้นแรกในตำแหน่งซ้ายมือนะครับ และเส้นถัดมาก็จะเรียงสายไปทางขวาทีละเส้นเรื่อยๆจนครบทุกสีครับ เริ่มจากเส้นแรกนะครับ จะใช้สายสีขาวส้ม ถัดมาก็จะเป็นสายสีส้ม ถัดมาก็จะเป็นสายสีขาวเขียว ถัดมาก็จะเป็นสายสีน้ำเงิน ถัดมาก็จะเป็นสายสีขาวน้ำเงิน ถัดมาก็จะเป็นสายสีเขียว ถัดมาก็จะเป็นสายสีขาวน้ำตาล และเส้นสุดท้ายนะครับก็คือสายสีน้ำตาลครับ ต่อไปเราก็จะตัดปลายสายให้เสมอกันนะครับ โดยให้เหลือความยาวประมาณครึ่งนิ้วครับ เพื่อนๆบางท่านที่มีความชำนาญนะครับ ก็อาจจะตัดสายให้เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อให้สะดวกต่อการใส่ซ็อกเก็ตก็ได้เหมือนกันครับ ในการใส่ซ็อกเก็ตนะครับ เราจะใส่ด้านที่มีปลายแหลมให้หงายขึ้นครับ และให้ปลายสายนะครับอยู่เสมอกับซ็อกเก็ตครับ ต่อไปเราก็จะใส่หัว RJ สี่สิบห้า นะครับ โดยให้ด้านที่เป็นโลหะนั้นหงายขึ้นครับเพื่อนๆใช้ลวดหนีบกระดาษนะครับ หรือไขควงแบนขนาดเล็ก ดันซ็อกเก็ตเข้าไปให้สุดหัวแจ็คครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ตรวจเช็คด้วยครับว่าการเข้าสายนั้นถูกต้องหรือไม่ เมื่อมั่นใจแล้วนะครับ ให้ดันตัวบูทขึ้นมาติดกับหัวแจ็คครับ เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้คีมย้ำ ย้ำสายและหัวแจ็คให้แน่น โดยบีบคีมย้ำไว้ ห้า วินาทีครับ แล้วปล่อยคีมนะครับ และบีบคีมย้ำใหม่อีก ห้า วินาทีเป็นครั้งที่สอง เพื่อความแน่นหนาครับ ตรวจสอบดูอีกครั้งนะครับ ว่าตัวแจ็คนั้นไม่แตกและไม่เสียหายครับส่วนปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ทำเหมือนกันครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับเมื่อเข้าหัวแจ็คเรียบร้อยทั้งสองด้านของสายแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้เครื่องเทสสายแลนครับ โดยปลายสายที่ด้านหนึ่งนะครับ จะเสียบสายเข้ากับด้านรีโมทครับ ส่วนปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าที่เครื่องครับ เปิดเครื่องเทสนะครับ และสังเกตดูไฟวิ่งที่เครื่องและรีโมทว่าไฟวิ่งเป็นคู่เหมือนกันหรือไม่ครับ ถ้าไฟวิ่งเรียงติดครบทุกหลอดนะครับ แสดงว่าสายนี้สมบูรณ์ครับ แต่ถ้าไฟเป็นสีแดงนะครับ หรือไม่ติด แสดงว่าสายคู่นั้นก็จะใช้งานไม่ได้ ต้องแก้ไขใหม่ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ จากบริษัท prowork Retail จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง prowork นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ prowork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .